ข่าวกระแสหนุ่มขับ บี เอ็ม เบียดรถกระบะ คือมันข่าวไม่อยู่ครับ ข่าวนี้มันฉุดไม่อยู่จริงๆ คือดังไปวงกว้าง คน มันมีคนหนึ่งที่มันมีตัวละครใหม่ตัวหนึ่ง คือมันออกตัวแรงนิดนึงครับ คืออยู่ฝั่งนายกเทศบาลนายกเบี้ยวครับ คือประกาศก้าวคือจะต่อกรกับทนายการจอมพลังแล้วก็มาว่าโอ้โห ทนายการจอมพลังก็ไม่ธรรมดาด้วย ว่าทนายการจอมพลังเหมือนคล้ายๆศาลเตี้ย แต่ผมถามว่าหนุ่มคนนี้มันเป็นใครอ่ะสปสายใหม่ ผมไม่เคยรู้จักนะคนนี้นะ เออ แต่พี่กันเนี่ย รู้จักเพราะว่าเขาทำความดีช่วยเหลือคนมาเยอะ <laughs> คนนี้เหรอสปสายใหม่ใคร ใครจะรู้จักครับเนี่ย ผมเองยังไม่รู้จักเลย คนลองคิดดูนะว่าใครจะชนะ แต่ผมเชียร์ฝั่งพี่กันจอมพลังดีกว่า เปอร์เซ็นต์ได้เยอะ ช่วยคนมาเยอะ แต่อันนี้มาจากไหนไม่รู้มาจากรุ่นไหนไม่รู้ ผมไม่รู้จักเลย เออ ฝากทุกคนแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ไปก่อนละ สวัสดีครับผม ฝากทุกคนติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคน